คุณเล็กถามว่าอาจารย์มีหลักเกณฑ์การเลือกไป ซี วี บริษัทอย่างไรคะอุ้ยถามดีมากเลยนะครับ เลือกยังไงหรอก็ก็ก็มีหลายไอเดียคุณเล็ก ถามดีมากๆนะครับหนึ่ง จะไปบริษัทที่ตัวเองสนใจมากๆอยากลงทุน ผมจะไม่ซื้อหุ้นเด็ดขาดถ้าไม่เคย ซี วี คิดดูแล้วกันว่าสำคัญขนาดไหน ไม่ซื้อหุ้นเด็ดขาดถ้าไม่เคย ซี วี นะแบบแบบซื้อเยอะๆนะซื้อเก็งกำไรนี่ได้นะไม่เป็นไรนะแต่ซื้อเยอะๆอะแบบสิบยี่สิบห้าสิบล้านอะไรเงี้ยครับต้องต้อง ซี วี เท่านั้นนะครับ หุ้นกลุ่มที่สองคือ เป็นหุ้นใกล้เคียงกันหรือคู่แข่งกัน อ่าต้องไปไหมควรไปไหม ต้องไป คุณจะดูแต่หุ้นของคุณไม่ได้ คุณต้องรู้ด้วยคู่แข่งเขาอะเก่งไหมใช่ปะเก่งปะ จะแย่งเราได้ไหมหรือในอนาคตเนี่ยมันมีกลยุทธ์อะไรใหม่ๆจะมาทำให้เราแพ้หรือเปล่าใช่ปะอ่ะต้องไปนะ สาม สามคือเดี๋ยวนะสองเรียกคู่เทียบ สามคือ ศึกษาให้มันครบ เหตุผลเนี้ยตลกหน่อย แต่สำคัญอะ คือมันอาจจะเป็นหุ้นที่ผมไม่คิดว่าจะลงทุนในชีวิตเลย อ่ะแต่ต้องไป ต้องไป เพราะเพื่อทำให้เพื่อทำให้เหมือน ecosystem มันครบอะ เหมือนกับในในตลาดหุ้นน่ะคุณต้องเชื่อมโยงอะ บริษัททุกบริษัทด้วยกันได้หมด ย้ำ บริษัททุกบริษัทในตลาดหุ้นมันเชื่อมโยงกันนะ ทราบไหมเชื่อมโยงแปลว่า A เป็นลูกค้า B นึกออกปะ A เป็นลูกค้า B ซื้อของจาก C อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมเป็น partner กับ D Dog อะไรอย่างเงี้ยมันเชื่อมโยงเต็มไปหมดเลยนะ ซึ่ง <coughs> ถ้าคุณเนี่ยเข้าใจว่าจิ๊กซอว์ตัวเนี้ย มันเชื่อมโยงกับตัวนี้ แบบห่างๆ ถ้าคุณอยากรู้งบตัวนี้ทำไง คุณไปดูตัวนู้น อ่าหรือตามงบตัวนั้นงบตัวนั้นออกก่อนคุณเคยเห็นไหมงบหุ้นตัวหนึ่งออกทั้งอุตสาหกรรมเนี่ย สะท้อนแบบเดียวกันเคยเห็นปะ เคยสังเกตปะ สมมติหุ้นธนาคารแล้วกัน ธนาคารตัวแรกประกาศงบปุ๊บไม่ดีหุ้นธนาคารลงทั้งแผงเคยเห็นปะ อ่าภาพเดียวกัน คือ <coughs> คืออันนี้เป็นอีกอีกอีกวงหนึ่งที่ไกลขึ้นอ่านะครับ ที่ <coughs> ถ้าแบบบางทีเนี่ยเขาเป็น partner กันเป็นซัพพลายเออร์กันเป็นลูกค้ากันอ่าลูกค้ากระทบซัพพลายเออร์กระทบเนี่ยเดี๋ยวอีหุ้นที่เป็นซัพพลายเออร์เป็นลูกค้าเนี่ยกระทบด้วย อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ก็งั้นการไปศึกษาทำให้เรารู้เหมือนกับรู้จัก partner ของเขามากขึ้นใช่ไหมก็แค่แค่การ scuttlebutt ใช่ปะ ถูกปะ อ่า มีเคสหนึ่งผมฟัง Opp Day ของ เล่าเคสให้ฟังนะ มีเคสหนึ่งผมไปฟัง Opp Day ของ เอส ไอ เอส รู้จัก เอส ไอ เอส ไหม อ่า เอส ไอ เอส นะครับ พี่สมชัยนะ ไม่ใช่สมชายนะ สมชัยนะ ก็ไปฟังปุ๊บ มันมีอยู่วิหนึ่งสองวิ ที่พี่สมชัยพูดว่าเนี่ย เดี๋ยวเอ่อ cloud service เนี่ย เนี่ยอีกสองสามปี เดี๋ยวกำลังจะขึ้นมาประมาณสักครึ่งหนึ่งเออแกพูดมาสักสองวิ สองวิสองวิเนี้ยทำให้ผมอะรีบไป ซี วี เลย พอไป ซี วี เสร็จ พี่สมชัยบอกว่า เอ้าเหรอ ผมพูดอย่างนั้นเหรอ เอ้า ผมน่าจะคำนวณผิด เอ้า <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราก็ถือโอกาสถามต่อเลย เออเนี่ยพี่ ระหว่าง เอส ไอ เอส กับ Secure อ่ะอีกหนึ่งตัวในในตลาดหุ้นเป็นคู่แข่งกัน อ่าเป็นคู่แข่งกัน เนี่ยระหว่าง เอส ไอ เอส เนี่ยกับ Secure เนี่ยขายเอ่ออุปกรณ์เขาเรียกว่า Cyber Security เหมือนกัน เออ เรากลัวเขาไหม เขาเก่งกว่าเราหรือเปล่า เออ พี่สมชัยพูดเลย อุ้ยเขาเก่งมาก นะนี่คู่แข่งนะ คู่แข่งนะ แต่เขาพูดถึงกันว่าไง อุ้ยเก่งมาก ผมสู้เขาไม่ได้หรอก เฮ้ยเป็นไง แสดงว่าเก่งจริงปะ คู่แข่งพูดถึงขนาดเนี้ย เก่งจริง เห็นภาพปะเนี่ย ก็เป็นการ scuttlebutt ไปในตัวเห็นภาพปะ อ่า นะครับ ก็เห็นการ ซี วี เนี่ยก็จะแบบมีหลายจุดประสงค์อะนะครับ หรือ จุดประสงค์ที่สี่คือ ก็ ก็ศึกษาไปงั้นงั้นนะคุณเล็ก พูดจริงเลย คือมันคือเนื้องานเราอะคุณเล็ก มันต้องไปอะอะไรที่ไม่รู้ต้องไปอะ ต้องรู้ให้หมดอะ เออมันสำคัญอะ มันไม่สำคัญวันนี้เดี๋ยวมันก็สำคัญวันหน้า อะไรอย่างเงี้ย